วันนี้วาวามาฟาร์มแกะนะครับ ฟาร์มฮักเนาะ ที่สกลนคร <laughs> แบะ วา วาลองจับขนแกะดูไหม
นู่นแหละ
มาเราลองจับแกะดูมา ลองดูแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไหน นี่
เอามาเอามาเอาให้แกะ
อันนี้นี่นี่นี่ เห็นไหมคะน่ารัก อืม นะ ลองจับดูไหมวา วา
เดี๋ยวว่าย่ามันบาดลูก
วาวาคะ วา
เขามองอยู่
เฮ้ยงงงง สนใจใหญ่เลย นี่ อ่า วาวามาเยี่ยมฟาร์มฟาร์มฮักนะครับที่สกลนคร เส้นสกลนาแก บรรยากาศ เป็นไงล่ะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนแต่ก็น่ารักดีนะครับมีแกะ นี่มีลูกแกะด้วย แม่ <laughs> บรรยากาศ จัดสวนสวยมากเลย วาเป็นไงลูก เพิ่งเคยเจอแกะนี่ครั้งแรกนี่เราฮะ <laughs>
มีกระต่ายด้วยนะ
มีกระต่ายด้วย นี่ครับ มีกระต่ายด้วย กระต่าย
นี่ไงนี่ไง
หลบร้อนอยู่กระต่าย หลับอยู่ปะเนี่ยหลับอยู่แน่เลย วาวาสนใจม้ากับ แกะนะครับ เฮ้ยกระโดดดึงๆ <laughs> เข้าบ้านไปแล้ว
เข้าบ้านแล้ว